สยองผีญี่ปุ่น ผีแม่ลูกอ่อน โคโซดาเตะ โคโซเดยูเร คือวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตระหว่างคลอดลูกหรือหลังคลอดไม่นานพวกเธอกลับมาสู่โลกมนุษย์เพราะความผูกพันอันแน่นแฟ้นกับลูกรวมถึงหน้าที่ความเป็นแม่ที่ยังหลงเหลืออยู่เช่นเดียวกับผีประเภทอื่นๆผีเหล่านี้จะปรากฏเป็นภาพจางๆด้วยร่างในอดีตพวกเธอมักจะสวมเสื้อผ้าแบบเดียวกับที่ใส่ในโลงหรือเคยสวมใส่ยามมีชีวิตมักจะปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าของร้านขายของหรือนักเดินทางบนถนนยามค่ำคืนและจะกลับมาที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเธอดำรงอยู่เพื่อบรรลุจุดประสงค์เดียวนั่นคือการดูแลความเป็นอยู่ที่ดีของลูกพวกเธอจะพยายามทำสิ่งนี้โดยการซื้อขนมหรือสิ่งของอื่นๆให้ลูกๆแต่พวกเธอไม่มีเงิน ดังนั้นจึงจ่ายเท่าที่สามารถหามาได้บางครั้งจึงเป็นใบไม้แห้งพวกเธอจะตามหาคนและพยายามจะพาไปยังที่อยู่ของลูกน้อยหากทารกถูกค้นพบและได้รับการดูแลโคโซดาเตะก็สามารถหมดห่วงแต่หากยังไม่เจอพวกเธอก็จะปรากฏตัวทุกคืนเพื่อขอความช่วยเหลือไปเรื่อยๆมีตำนานเล่าว่าในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักเจ้าของร้านขายของชำคนหนึ่งกำลังปิดร้านของเขาแต่พลันได้ยินเสียงเคาะที่หน้าต่างเมื่อมองออกไปเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอย่างสมเพชท่ามกลางสายฝนเธอดูเหน็บหนาวและเปียกโชกเขาถามเธอว่าเธอต้องการความช่วยเหลือหรือไม่แต่เธอตอบได้เพียงว่าขอซื้อขนมหนึ่งชิ้นแม้ว่าร้านจะปิดแล้วแต่เจ้าของร้านก็รู้สึกเศร้าจึงยอมขายขนมให้เธอเธอจ่ายเงินเหรียญที่มีราคาต่ำมากให้เขาและจากไป คืนถัดมาเธอก็มาในเวลาเดียวกันด้วยท่าทางสิ้นหวังและกระเซาะกระเซิง เธอถามเจ้าของร้านอีกครั้งด้วยเสียงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินว่าขอซื้อขนมหนึ่งชิ้นเจ้าของร้านให้ขนมแก่เธอและเธอก็จ่ายเงินให้อีกครั้งและจากไปอย่างเงียบๆเช่นเดียวกับตอนที่เธอมาเหตุการณ์เป็นเช่นนี้เป็นเวลา6 คืนและในคืนที่7เธอก็กลับมาแต่คราวนี้เธอไม่มีเงินเธอเอ่ยขึ้นว่าขอซื้อขนมหนึ่งชิ้นพร้อมยื่นใบไม้หนึ่งกำมือให้เจ้าของร้านบอกเธอว่าเขาไม่สามารถรับใบไม้เป็นเงินได้งั้นเอานี่ไปแทนเธอพูดพร้อมยื่นเสื้อคลุมให้เจ้าของร้านค้าทักท้วงแต่เธอยังคงยืนกรานจนเขาต้องยอมรับไว้ วันรุ่งขึ้นเพื่อนเจ้าของร้านคนหนึ่งมาจากหมู่บ้านใกล้เคียงเดินผ่านเข้าไปในเมืองเขาแวะที่ร้านของเจ้าของร้านเขาจึงเล่าให้ฟังถึงผู้หญิงแปลกหน้าที่มาเยี่ยมทุกคืนเมื่อเพื่อนพ่อค้าเห็นเสื้อคลุมของหญิงแปลกหน้าแขวนอยู่ในร้านก็หน้าซีดเพราะนั่นคือเสื้อคลุมที่ใส่ในโลงของภรรยาเพื่อนที่เสียชีวิตไปเจ้าของร้านและเพื่อนมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อพวกเขาไปที่วัดที่ฝังศพเธอเพื่อเล่าให้เจ้าอาวาสฟังถึงสิ่งที่เจ้าของร้านเห็นเจ้าอาวาสดุพวกเขาที่เชื่อเรื่องงมงายไร้สาระจึงพาพวกเขาไปที่หลุมศพของผู้หญิงคนนั้นเพื่อแสดง ให้พวกเขาเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี แน่เมื่อพวกเขาไปถึงหลุมศพก็ได้ยินเสียงร้องของทารกแรกเกิดที่มาจากใต้พื้นดิน พวกเขาขุดหลุมศพและพบว่าเป็นผู้หญิงคนที่มาซื้อของที่ร้านจริงๆยิ่งไปกว่านั้นทารกที่มีชีวิตยังถูกก่อไว้ด้วยผ้าภายใต้อ้อมแขนของเธอนั่นหมายความว่าผู้หญิงคนนี้คลอดลูกในโลงศพของเธอรอบตัวทารกยังมีขนม6ชิ้นที่ถูกกินไปบางส่วนพวกเขาจึงนำทารกออกจากศพแล้วส่งกลับไปให้ครอบครัวเมื่อพวกเขาฝังศพของผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งศพนั้นมีสีหน้าสงบนิ่งแตกต่างจากเดิมและหญิงสาวผู้แสนเศร้าก็ไม่ได้ไปที่ร้านขายของชำอีกเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวในวันนี้ที่ทางเราได้นำมาให้ทุกคนได้ฟังกันเป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าเข้ามาพูดคุยกันได้เลย แล้วถ้าเกิดถูกใจเรื่องราวสนุกแบบนี้อีกช่วยกันกดติดตามกดถูกใจให้กับทางช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ